เข้าใจไหมเนี่ย อ่า
อ่าคุณแม่จับมาแล้วแม่อันดาจับ เอ๊ะจับให้ลูกสาวหรือเปล่าเนาะ ไว้ แต่แน่ชื่อใครเนี่ย
ใครอ่ะ
ชื่อใครเนี่ย
โอ้ยใครไปเห็นแล้วมันกล้าตบมือให้ไอติมหน่อย ไอไอติม เธอ Frozen อะไรนะ Frozen ยังอยู่อ่ะ ไอติมไป เธอได้รางวัล
เมียเลือก
มันเห็นแล้วว่าเป็นตุ๊กตาผู้หญิงอ่ะ
เมียเลือก เมียเลือกสองชิ้นนี้เอาชิ้นไหนคะ
มีเครื่องบินกับตุ๊กตาเธอจะเอาอะไร
เอาตุ๊กตา เอาเครื่องบินอ๋อโอเคโอเค
ไปหาสากใส่เอาเองนะไอ
เอาให้น้องเอาถ่ายรูปหน่อยค่ะถ่ายรูป
ร้องดูสิอกใครไม่พัง เธอทำให้ฉันหวังคลั่งไคล้ ทำมารยาว่ารักกับใจ ที่ไหนไม่รักแกล้งหลอก เธอไม่รักแกล้งหลอก ร้องดูสิอกใครไม่หัก เธอมีที่รักนักเรียนนอก มา